สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะเพิ่งจะถูกแฟนหนุ่มนักธุรกิจต่างชาติอย่างคุณโทนี่นะคะเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานไปเมื่อปีที่แล้วค่ะสำหรับนักร้องสาวอย่างคุณออมบลูเบอร์รี่นะคะหรือว่าคุณออมเพลินศิลป์เกตุแก้วค่ะท่ามกลางความยินดีของครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆรวมไปถึงแฟนคลับนะคะแต่แล้วค่ะก็ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องมาสะกิดหัวใจให้องค์แม่เนี่ยต้องลงกันซะแล้วนะคะหลังจากที่คุณออมบลูเบอร์รี่ค่ะได้เธอเนี่ยได้มีการโพสต์ภาพสวีทหวานคู่กับแฟนหนุ่มเหมือนปกติเช่นทุกครั้งที่ผ่านมานะคะแต่ว่ากลับมีคอมเมนต์หนึ่งค่ะจากชาวเน็ตรายหนึ่งนะคะเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ด้วยคำพูดที่ไม่น่ารักเอาไว้ค่ะว่าดีค่ะหน้าจุดๆหาผู้ชายมาจากไหนหาเองหรือแย่งเข้ามาทำเอาสาวออมค่ะถึงกับต้องแคปข้อความดังกล่าวนะคะมาตอบกลับทันทีค่ะว่าช่วยทัวร์ลงให้หน่อยค่ะขี้เกียจตอบเองอยู่ด้วยกันมาเนี่ยมั่นกันอยู่กับครอบครัวขนาดนี้ถ้าไม่ดีถ้าไม่รู้จักคุณค่าของตัวเองไม่ว่าผู้ชายชาติไหนก็ไม่เอาทำแม่ของลูกนะคะและที่สำคัญก็คือไม่ได้แย่งของใครนะคะอยู่เฉยๆผู้ชายเลือกเองค่ะถ้าไม่ขอโทษเตรียมค่าปรับไว้ด้วยนะคะ #รู้ดีจริง #ว่างเนาะจากนั้นค่ะผู้ชมขาคุณออมนะคะก็ได้มีการตอบกลับคอมเมนต์ของแฟนคลับที่เรียกได้ว่าก็มาระรานเธอนั่นแหละค่ะบอกว่า ใครก็ตามที่มาระรานครอบครัวพี่พี่ไม่ยอมทางนั้นอย่ามาว่าย่อทีหลังไม่รับคำขอโทษเป็นคำพูดเนาะเพราะว่าถ้าพวกดราม่าอยากรู้ความจริงเนี่ยจะให้ฟังแบบจุกๆไปเลยจ้ะทีนี้ค่ะผู้ชมขาทางด้านของคุณออมนะคะก็มีการเล่าค่ะว่าตัวเองนี่แหละได้โพสต์ภาพกับครอบครัวแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับลูกค่ะที่จะเดินทางมาจากที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะแล้วก็มีคนไม่ทราบว่าเป็นใครเหมือนกันค่ะมาโพสต์ในรูปที่เรียกได้ว่า คำพูดไม่น่ารักนะคะกล่าวหาว่าเธอเนี่ยแย่งผู้ชายคนนี้มาจากไหนเขาพูดว่าผู้หญิงหน้าจุดๆแบบนี้เลยนะเราก็ตกใจซึ่งในตอนแรกค่ะที่เปิดตัวกันจริงจังนะคะก็มีผู้หญิงบางคนเนี่ยทักมาหาคุณออมในลักษณะเช่นนี้เหมือนกันแล้วก็พยายามที่จะส่งข้อความมาปั่นป่วนแต่ก็ยังไม่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นค่ะสำหรับคุณออมนะคะเพราะว่ามันเป็นเพียงแค่การส่งข้อความมาโดยหลังจากที่ผ่านครั้งก่อนไปค่ะผู้ชมขางานนี้นะคะเป็นการโดนคุกคามด้วยวาจาที่แรงขึ้นแบบสาธารณะด้วยทำให้มันกระทบกับคนรอบข้างแล้วก็ธุรกิจที่คุณออมทำอยู่นะคะทำให้คุณออมเนี่ยตกใจการแสดงความคิดเห็นในแนวนี้นะคะมันเรียกได้ว่าไม่สมควรแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเป็นใครนะคะเป็นกลุ่มเดิมไหมช่วงแรกๆเนี่ยก็คิดว่าอาจจะไม่พอใจอะไรสักอย่างหรือเปล่าแต่เป็น IG อวตาร เหมือนตั้งใจที่จะมาปั่นป่วน แล้วก็ไม่รู้ว่าใครด้วยนะคะ บอกไม่ได้เลย และครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่คุณออมค่ะ ตัดสินใจตอบกลับไป เพราะว่าไม่ไหวแล้วนะคะ เธอบอกว่าเธอเองเนี่ยก็ไม่ได้ทำอะไรแบบที่เขาบอกด้วยนะคะ เลยจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว สอนให้รู้ว่าอย่าเล่นแบบนี้นะ เพราะเราไม่ตอบโต้ แต่ว่ายังไงดีล่ะ มันไม่ไหวจริงๆอะนะคะ ครั้งนี้เลยไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นอีก คุณออมบอกอีกนะคะว่ามีการทักมาแบบเหมือนมันจะมีการทักมาของคนที่คุกคาม แต่ตัดสินใจไปแล้วว่าจะคุยกับทนาย แล้วก็อยากให้เรื่องนี้เนี่ยจบแบบดีที่สุด โดยที่ไม่อยากได้เงินนะคะ หรือว่าไม่อยากให้เป็นเรื่องฟ้องร้องเลย คุณออมเนี่ยเพียงแค่อยากจะสอนให้เป็นตัวอย่างในสังคมว่าไอ้การทำแบบนี้เนี่ยมันทำให้คนอื่นเสียหาย ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะคะ พร้อมกับมีการถามกลับด้วยนะคะว่าตัวอย่างเนี่ยเห็นมาให้เยอะไปหมดเลยทำไมถึงไม่จำ ตัวอย่างเยอะมาก ทำไมถึงไม่จำนะคะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิว แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม